เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเทศกาลสงกรานต์กลุ่มหกศูนย์แปดต้องได้รับการฉีดเข็มกระตุ้น
ค่ะ
นะใครยังไม่ฉีดก็ฉีดนะครับแล้วก็เช็คตนเองหากมีความเสี่ยงให้งดเดินทาง
ค่ะ
ตรวจ เอ ที เค ก่อนเดินทางเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ค่ะ
นะครับผู้จัดงานต้องขออนุญาตก่อนการจัดงานและกำหนดให้มีมาตรการควบคุมกำกับอย่างเข้มงวด
ค่ะ
ผู้จัดงานต้องลงทะเบียนนะครับ อันนี้ที่ ได้ประกาศกันเอาไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างเทศกาลสงกรานต์การจัดกิจกรรมตามประเพณีเช่นรดน้ำดำหัวสรงน้ำพระการแสดงทางวัฒนธรรมขบวนแห่การแสดงดนตรี นะครับ กำหนดช่องทางการเดินให้ชัดเจนทางเข้าทางออกจุดคัดกรองก่อนเข้างานสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาพกเจลแอลกอฮอล์และรักษาระยะห่างห้ามประแป้งปาร์ตี้โฟมห้ามจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่นี่ที่เขาห้ามห้ามห้ามกันว่าจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
ค่ะ อืม
ท่านไม่ต้องทำอย่างที่เขาประกาศนี้ก็ได้
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปร่วมกับเขาอ่ะ
เออ ไม่ต้องร่วมก็คือไม่ได้ทำแล้วล่ะนะเออ
เออก็อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านแต่ก็ต้องมีระยะห่างที่บ้านนะ
ใช
นะค่ รับถ้าท่านโอ้ยห้ามจังเลยโน่นนี่ไม่ต้องไปก็หมดปัญหาไปเนาะ ทีนี้พอไปกันแล้วหลังกลับล่ะจากสงกรานต์
อืม กังวลกันละนะ
เออก็ต้องกลับพอกลับมาปั๊บเนี่ยไอ้ที่ไปเจอใครมาบ้างรดน้ำใครบ้างหรือไปแตะเนื้อต้องตัวใครมาบ้างเนี่ยนะ
ต้องทำไงคะ
หลังสงกรานต์ปั๊บสังเกตอาการตัวเองเจ็ดวัน
อ่า
นะครับงดพบปะผู้คนหลีกเลี่ยงการพูดคุยอย่างใกล้ชิดตรวจ เอ ที เค เมื่อมีอาการน่าสงสัย
สงสัยนี่
Work from home
<laughs> ค่ะ
ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์เนี่ยนี่หลังสงกรานต์
ไอเป็นไข้เจ็บคอนะคะ หรือใครที่ไม่ชัวร์ก็ตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าบ้านนะคะ
ครับ
ที่สำคัญป้องกันตัวเองนั่นแหละ ระหว่างไป
อืม
ช่วงของวันหยุดยาวสงกรานต์เนี่ย ต้องป้องกันเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆให้ดีด้วย
นาทีนี้ต้องรู้ตัวแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เพราะเรามันข้อมูลมันเยอะมากแล้วล่ะครับมันอยู่ที่ว่าคุณจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินาทีนี้ผมว่าคุณรู้มากกว่ากระทรวงสาธารณสุขแล้ว
<laughs> ค่ะ
นะคนที่ติดเชื้อเนี่ยรู้แล้วแล้วว่าว่าจะทำยังไงถึงจะไม่ติด
ค่ะ
แล้วติดแล้วเนี่ยอาการมันเป็นยังไงแล้วหายแล้วเนี่ยพอหลังจากหายแล้วเนี่ยมันมีอาการลองโควิดเนี่ยคุณใช้ชีวิตปกติได้หรือเปล่า
ค่ะ มีอยู่แล้วทุกคน
แล้วสองก็คือว่าคนที่ติดแล้วก็อาจจะกลับไปติดซ้ำได้อีกนะ
ใช่ค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าครั้งนี้มีน้องมีน้องเขาคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ติดครั้งแรกก็เกือบตายเลยนะ
แล้วครั้งติดซ้ำเหรอคะ
แล้วก็มาติดซ้ำอีกเนี่ย
โอ้โห
ติดซ้ำอีกอ่ะ
กิจกรรมยังทำเดิมๆไหมคะเลยติดซ้ำ
วัคซีนสี่เข็ม
ก็ยังติดได้
ครับผม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นรู้แล้วครับ รู้แล้วว่าควรจะต้องทำอย่างไร
แสดงว่าเขามีพฤติกรรมซ้ำๆใช่ไหม
บางคนบางทีเขาบอกเขาก็ระวังแล้วนะ
เหรอคะ
เออระวังเท่าระวังที่สุดมันก็ผมว่าอย่างนี้บางคนบอกว่าเชื้อมอยู่กับเธออยู่กับฉันอยู่กับคนโน้นอยู่กับคนนี้อยู่กับคนนั้น
แล้วแต่ว่าใครจะเกิดอาการหรือเปล่าหรือเปล่า
คิดอย่างนั้น คนส่วนใหญ่คิดว่าเชื้ออยู่กับคน
ค่ะ
ใช่ไหมไปที่ไหนทำไมติดเชื้อทำไมติดเชื้อ ผมถามมาหวัดมันเชื้อมอยู่ไหน
ในอากาศแล้วก็การเออเขาเรียกว่าเรื่องของการหายใจรดกัน
เออแล้วทำไมพอถึงเวลาคนมันเป็นหวัดขึ้นมามันไปติดมาจากใครแล้วหวัดอะ เชื้อมันมาจากไหนอะ
ทางเดินหายใจติดระหว่างกัน
ผมว่าเชื้อโควิดมันผมว่าคล้ายๆกับเชื้อหวัดแล้วเหมือนกันมั้ง
บางคนบอกติดง่ายบางคนบอกติดยากนะ เราป้องกันยังไงโอ้มันติดยากนะจะเป็นทีค่ะอย่างเรายิ่งเราหมั่นในการล้างแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยเนี่ย
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็อาการเนี่ยบางคนนี่ก็ไม่เกิดไม่มีอาการบอกว่าเป็นหวัดเนี่ยยังอาการหนักกว่าอีกนอนซมมากกว่าอีกโอไมครอนนี่ไม่มีอาการเลยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยที่มาย้ำเตือนคุณผู้ชมนะคะก็นอกจากมีวัคซีนแล้วมีการระมัดระวังตัวเองแล้วในช่วงของเทศกาลแบบนี้แหละก็อยากให้ระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นเพราะว่าหลายๆคนที่ออกมาพูดนะคะอย่าง
อืม
ทางการแพทย์เนี่ยก็บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดช่วงนี้เนี่ยนะเราผ่านพ้นช่วงของวิกฤตสงกรานต์ไปได้แล้ว หลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเว้นยาวเลยไปต้องไปเฝ้าระวังอีกทีช่วงของปีใหม่พี่ถนอม
เหรอ เลยอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้
เอ้ยเอา
ก็คือถ้าผ่านช่วงนี้ไปอ่ะคนไทยก็
อืม
พอใจชื้นได้บ้างอะนะ
ถ้าเราอยู่กับมันได้ถ้าถ้าเราคิดว่าเราอยู่กับมันได้นะเราติดเชื้อแล้วหายามากินเองได้อะไรได้ไม่ต้องไปโวยวายหาโทษโน่นโทษนี่โทษนั่นนะนะ
หาตรงหาเตียงใช
เออ่
ค่ะ
ถ้าถ้าคิดว่าเราอยู่กับโรคนี้ได้แล้วเนี่ยก็โอเค ก็ติดเชื้อมาก็ก็ไปซื้อยากิน
อืม
อืมอาการหนักก็ไปหาเตียงนอนโรงพยาบาล
อ่า พี่ถนอมพูดถูกนะ
ถ้าทำใจแบบนี้ได้ก็โอเคเลย
<laughs> พูดถูกนะพอเกิดปัญหา
แต่ถ้าคุณยังทำใจไม่ได้นะพอถึงติดเชื้อเข้ามาปั๊บแล้วโวยวายเจ้าด่า
ค่ะ เกิดจากไหนมาจากไหน
ทั้งหมอทำไมไม่รับทำไมโทรศัพท์ไม่ติดทำไมต้องไม่รับผมทำไมไม่ไม่มีเตียง
อ๋อ ค่ะ
ไอเนี้ยไอเนี้ยส่วนส่วนใหญ่เนี่ยไอตอนไม่ติดก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่พอติดปั๊บแล้วก็ปากก็ทำงานก่อนเลย
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าคุณเป็นอย่างนี้นะคุณต้องดูแลตัวเองครับ
<laughs> ไม่มีสติใช่ไหม
เหมือนผมนี่ถ้าบอกว่าวันนี้ถ้าไปต้องติดเชื้อผมจะแทบจะไม่ต้องไปหาใครแล้วอ่ะ
ไปไหนคะ
ก็ต้องยอมรับสภาพไปได้ใช่
อ่า เขาบอกว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยทางสปสชเขาหนึ่งสามสามศูนย์นะเพิ่มคู่สาย
อืม
สามพัน คู่สายเลยพี่ถนอม
เพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วครับถ้าว่าหลังสงกรานต์ติดกันเป็นแสนยังไงก็ไม่พอ
ไม่พอคนที่โทรไป อ๋อ
คนสามพันคนมันจะรับคนแสนได้ไงล่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ต้องรอรอปั๊บบ่นใช่ไหมเออ
<laughs> ก็ถ้าเกิดใครฟังแบบนี้แล้วตั้งสติก่อนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกลุ่มสีเขียวเนี่ยก็ไม่ต้องไปสถานพยาบาลก็ไปรับยาแล้วก็อยู่
ครับ
เอช ไอ เอา
นี่ผมก็วางแผนนะนี่ถ้าผมจะกลับบ้านไปหาแม่นะผมจะลงจากรถได้ไหมหรือผมจะนั่งอยู่ในรถนะครับปิดกระจกรถอยู่นั่งอยู่ในรถได้แม่มาข้างรถแล้วก็คุยกันนะคิดอย่างคิดอย่างนี้เลยจริงๆ
ไปไปไปหาแม่ใช่ไหมคะ เหรอฮะ
ก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราลงไปปั๊บเนี่ยเราไม่รู้นี่ครับว่า ใช่ไหม ต้องป้องกันความเสี่ยงถึงขนาดนั้นนะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้
อืม
เราไม่รอด
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำเราจะรอด
ค่ะ
อ่า